สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมอีกแล้วครับพงษ์จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้พามาดูจากคลิปคราวก่อนครับที่ผมเอาวงจร ต่ำตัดเต็มต่อมาใช้งานกับโซล่าเซลล์วันนี้ผมนำมาใช้งานกับเครื่องเสียง ซึ่งไม่ใช่คันเก่า ตัวนี้เป็นรถ NV เล็กนะครับผมเพิ่งซื้อมาว่าจะมาทำเครื่องเสียงโดยเฉพาะเดี๋ยวค่อยให้ดูรายละเอียดนะครับนี่ครับคันนี้ก็จะทำเครื่องเสียงออกจากเก๋งคันโน้น ก็เหมือนเดิมครับวงจรต่ำตัดเดี๋ยวให้ดูที่โซลาร์เซลล์ใช้งานได้ดีทำคลิปผ่านไปหลายเดือนแล้วนะครับก็ยังใช้งานได้โอเคดีนะครับต่ำตัดเต็มต่อนี่คือ ตัววงจรต่ำตัดที่ผมใช้งานอยู่ที่ชุดโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านล่างเป็นแบตเตอรี่ใช้งานได้ดีเลยจริงตอนนี้แบตไม่เสื่อมแล้วต่ำตัดผมตั้งไว้ของผมเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับตอนนี้ชาร์จได้ 26.8 โวลต์ผมตั้งไว้เมื่อไฟถึง 23.8 ให้มันตัดก็คือตอนกลางคืนมันจะตัดนะครับตอนที่หมดบางคืนที่ชาร์จได้ดีก็ทั้งคืนก็มีโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นใช้ทั้งหมด 23.8 แล้วให้มันต่อกลับคืนที่เพิ่มขึ้น 0.6 โวลต์ก็ให้มันต่อกลับทันทีที่แบตเตอรี่หมด 23.8 มันก็ตัดก็คือวงจรต่ำตัด save แบตเตอรี่ไม่ให้ใช้หมดเกลี้ยงนะครับก็ทำให้แบตเตอรี่อายุยืนขึ้นไม่เสื่อมเร็วนั่นเองนะครับก็ใช้ดีผมก็เลยนำไปประยุกต์ใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่เครื่องเสียงทำไมต้องนำมาใส่กับเครื่องเสียงรถยนต์ด้วยวงจรต่ำตัด save แบตเตอรี่นี้นะครับก็มันต้องมีแหละครับคนที่ทำเสียงน่าจะเจอบ่อยๆกันก็คือบางครั้งนะครับคิดว่าเปิดไม่ดังไม่สตาร์ทนะครับจอดเปิดไว้เล่นเอาซะจนแบตหมดนานๆเข้าแบตก็เสื่อมสภาพลูกนี่เสื่อมแล้วครับมากับรถฟังเพลินไปหน่อยหรือไม่ก็ริดแอลกอฮอล์กันบ้างโดยมากนะครับก็เปิดดังเหมือนไม่ดัง เหมือนไม่ได้อัดมากหรือเปิดแป๊บเดียวที่จริงแล้วก็บางคนเกือบชั่วโมงเป็นชั่วโมงนานๆเข้าก็บ่อยครั้งเข้าก็แบตเสื่อมนะครับก็ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมได้ผมก็นำวงจรตัวนี้มาใช้เพื่อ save แบตเตอรี่ตอนนี้ผมก็จะนำมาพ่วงอีกนะครับก็อยู่ยังไม่ได้ไปดูเขาบอกว่ามีมาแล้วนะครับแล้วก็ได้มาอีกลูกเป็น2ถ้าได้มาก็เป็น 3-4 ลูกตอนนี้แรงดันของแบตเตอรี่ผมอยู่ที่ 13 โวลต์ก็เนี่ยครับเลี้ยงแอมป์พวกนี้ก็จะทำ DC to DC เล่นนะครับรถแห่เล็กๆเล่นก็เหมือนกับตัวนั้นเพียงแค่ตั้งค่าจาก ตัด 23.8 ตอนนี้ตัวนี้เป็น ผมให้ตัดที่ 11.6 ให้ต่อกลับคืนที่ 0.4 เดี๋ยวจะตั้งใหม่นะครับ น่าจะประมาณ 11.8 ตั้งตัวที่ 11.6 แล้วก็ให้ต่อกลับคืนที่เพิ่มมา 0.4 โวลต์มันจะต่อกลับคืนก็คือคิดไปที่ 11.6 บวกไป 0.4 แรงดันตอนนี้แบตเตอรี่ 13 โวลต์ก็มี power bank ด้วยเพราะว่าป้อนให้แอมป์ซึ่งผมย้ายแบตเตอรี่จากห้องเครื่องมาอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็จะขนานให้เต็มนี้เลย เต็มนี้ได้อยู่ประมาณ 5-6 ลูกนะครับตอนนี้ได้มาแล้ว1ลูก นู่นอยู่หน้ารถวางไว้แล้วก็ ร้านแบตเขาได้มือสองมาอีกแล้วมีตังค่อยเปลี่ยนเป็นลิเธียมเป็นอะไรกับเขาไปนะครับก็เอาตามยถากรรม นี่ครับแบตหนึ่งลูกกับคาปาแพ็คเดียวก่อนไม่ค่อยมีตังทำไปเรื่อยๆแรงดัน13โวลต์ก็จะขนานไปเรื่อยๆฝั่งนู้นนะครับวางไปอีกลูก2ลูก3ลูกไปถึงสุดนู่นเลยครับ วิธีในการต่อใช้งานนะครับผมให้มันตัดต่ำกว่า 11.6 โวลต์ให้มันตัดคราวนี้ในการตัดนั้นผมไม่ได้ตัดไฟ power นะครับเพราะกระแสมันสูง power ผมก็จะต่อแช่ไว้ตลอด ที่ให้ตัดนั่นก็คือผมให้มันตัดสายรีโมทที่จ่ายไฟให้ IC converter นะครับอินเวอร์เตอร์ในนี้ทำงานใน power amp ทั้ง2ตัวทำงานนะครับก็ไปต่อเข้ากับรีโมท amp ทั้ง2แท่นอีกด้านหนึ่ง ผมก็เอามาจากสวิตช์หน้าเครื่องตัวเปิดนู่นนะครับตัวเปิดจาก pre จากนี่นะครับสวิตช์มาเข้ารีเลย์แล้วก็ออกจากรีเลย์มาเข้านี่ส่วนอีกเส้นหนึ่งโดยปกติแล้วมันจะตัดไฟจากแบตบวกนะครับเพราะฉะนั้นต้องต่อใหม่ตัดลายวงจรที่ตัวแรงดันสำรวจแบตเตอรี่ กับตัวที่ทำต่อเข้ารีเลย์ออกจากการตัวสำรวจก็คือต่อตรงกับแบต ส่วนตัวที่ตัดผม จะใช้ผ่านสายรีโมทจากเครื่องเล่นจากสวิตช์นะครับเพราะไม่งั้นเราจะปิดสวิตช์ไม่ได้ก็คือเป็นการตัดสวิตช์ รีโมทที่มาจากเครื่องเล่นจาก CD จาก front จากสวิตช์ปิดเปิดจาก pre นู่นแหละครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาทำจุดนี้ใหม่นิดเดียวแค่นั้นเองหรือจะเอาผ่านนี้เลยก็ได้แต่เราจะควบคุมการปิดเปิดไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็นี่คือวิธีการนะครับตัวนี้ save ได้ช่วยชีวิตแบตเตอรี่ได้นะครับยิ่งผมจะใส่อีกหลายลูกก็ save ไปอีกหลายลูกอย่างว่านะครับนี่คือนำมาประยุกต์ใช้งานแล้วก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาแชร์เผื่อท่านใดจะนำไปใช้บอกแบตเสื่อมกันบ่อยเหลือเกินอย่างนี้ก็นำตัวนี้ไปใช้ส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวผมให้ด้านล่างคลิปวิดีโอที่คำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะครับกดซื้อได้เลยซึ่งผมสั่งมา 2-3 อันตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีมีประโยชน์เลยสำรองไว้นะครับส่วนวิธีการใช้นะครับก็ท่านใดยังไม่นี่ก็ลองไปดูในคลิปก่อนที่ผมรีวิวไปนะครับวิธีการต่อใช้งานมีอยู่นะครับการต่อใช้งานการตั้งค่าตัว วงจร ต่ำตัดนะครับถ้าแบตเตอรี่ใช้ไฟไปจนถึงจุดหนึ่งที่ต่ำแล้วเราไม่อยากให้ต่ำกว่านี้กลัวแบตเสื่อมเราก็ตั้งว่าให้มันตัดที่กี่โวลต์แล้วต่อกลับคืนที่กี่โวลต์นั่นแหละครับ ก็ save ได้นะครับ ก็นำมาประยุกต์ใช้ได้ดี ส่วนเครื่องเสียงก็ผมจะอัพไปเรื่อยๆตอนนี้ลำโพงมาถึงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมรีวิวแล้วก็มาถึงการออกแบบการเลือก ดอกนะครับผมเลือกใช้ตัวไหนหรอติดตามกันชมดูกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ การถนอมดูแลแบตเตอรี่ save แบตเตอรี่นะครับ ก็ถ้าเป็นลูกใหม่ก็หลายพันอยู่ แล้วหลายๆลูกก็เป็นจำนวนเยอะยิ่งเหมือนผมเนี่ยจะใช้เยอะนะครับ ถ้าใช้จนเกลี้ยงแล้วก็หมดที6ลูกอย่างนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับตีเป็นลูก 3,000 นี่ก็2ลูก 60,000 กว่าแล้วครับ วงจรแค่อันละ100กว่าบาทนะครับเราก็ save เงินหลายตังค์ได้เยอะเลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นี่นะครับ ผมก็จับยัดเลยยี่ห้อไหนไม่รู้วุ่นวายกันไปหมด มั่วซั่วเลยครับ ตัวหนึ่งเป็น อะไรล่ะ ยี่ห้ออีกตัวหนึ่งเป็นยูซ่าอะไรก็ไม่รู้ เพิ่งได้มามือสอง แล้วก็ทางร้านเพิ่งบอกว่ามีเข้าอีกเดี๋ยวจะไปดูมาใส่นะครับ ก็โอเคนะครับ เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายรายงานตัวนะครับ เดี๋ยวใส่ ลำโพงใส่อะไรก็ทำคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็ทำตามอัตภาพไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนะครับ ไม่ได้หรูหรา ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาฝาก เทคนิคเล็กๆน้อยๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ